รายการต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าช่วงเวลาหนึ่งของนักเรียนอาชีวะสมัยก่อน ไม่มีเจตนายั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาทเหมาะสำหรับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องพงชื่น Channel นะครับ วันนี้เรามาเยือนถึงบางปะอินเลยนะครับ แขกรับเชิญแล้วครับอยู่2คนนะครับ คนนี้เป็นตำนานของแก๊ง29นะครับ สวัสดีครับพี่นุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้นะครับได้ความอนุเคราะห์จากพี่นุนะครับบางทีแกขายของ เกี่ยวพวกเกษตรกร เวลาแกไม่ค่อยว่างวันนี้ครับได้ความอนุเคราะห์มาแกบอกได้เลยนะครับ ก็เลยมาอัดรายการกันนะครับ พี่นุครับ พี่นุเข้าชื่นเนี่ย ก่อนจะเข้าชื่นเนี่ย พี่รู้ได้ไงว่าโรงเรียนเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ทั้งที่ตัวพี่อยู่บางปะอิน
เคยยินชื่อเสียงครับ ชื่อเสียงว่าโรงเรียนพวกชื่นพวกกนกเทพอะไรเงี้ยเราก็อยากไปเรียนอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
อยากเรียนแล้วก็เสร็จแล้วเราก็
ขอเสียงดังเลย
เรียน อยุธยามานานแล้วเราก็
ครับ
เขาให้ออกอะก็เลยอยากไปกรุงเทพเขามั่ง
ครับ
ก็เลย หอบอาไปกรุงเทพ อะไรเงี้ยแล้วก็ให้อาเขาก็พาไปสมัครอะ
ครับ
ไปก็ไม่รู้จักเรียนเราไปวนหาเอา
วันนั้นเราไปกับอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ไปกับอาแล้ววันนั้นที่ไปสมัครเนี่ย
อาเป็นตำรวจอยู่
พออาเขาเห็นโรงเรียนเนี่ยหลายๆคลิปนะครับ พอผู้ปกครองเห็นโรงเรียนนะเขาจะพูดว่าไงว่า นี่มันใช่โรงเรียนหรือเปล่าหรือเป็นยังไงครับณตอนนั้น
วันสมัครนะครับมีก็มีไปก็มี
ครับ
ทั้งอาโอ้โหย่าไปด้วยกันหมดเลย
คือทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ครับ
ไปครอบครัวเขากลับไปเอาให้อยู่โรงเรียนเนี่ยก็อยากเรียนเขาก็ไม่รู้โรงเรียนเป็นไงแล้วบ้านเราปู่ย่าเป็นครูไงเราเห็นโรงเรียนเขาบอกโอ้โหเล็กโรงเรียนวัดบ้างอีก
ครับ
<laughs> ขี่ผ่านเขาจะเรียนเรียนนี่เหรอจะเรียนเหรอแล้วก็บอกเรียนครับก็อยากเรียน
ครับ
นี่แหละ
แล้วเขาบอกไหมว่าอย่าไปเรียนเลยอย่างงู้นอย่างนี้เขาได้พูดไหมพี่
ไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกเขาก็เลยปล่อยให้เรา
ไม่
อยากที่ใจเราอยากเรียนใช่ไหมพี่ พอเราสมัครเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เปิดเทอมวันแรกเลยพี่เราไปยังไง
ก็ ตอนที่ผมเรียนใหม่ๆนะผมอยู่อนุสาวรีย์ชัย
อ๋อตอนนั้นอยู่อนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมพี่
อยู่ซอย อยู่ซอยชาไฟตำรวจ
ครับ
ไฟตำรวจก็เราก็ นั่งรถจากอนุสาวรีย์ชัย มาลงป้ายดากอน
วันนั้นเราไปคนเดียวเลยใช่ไหมพี่
ก็คนเดียวครับคนเดียว
ครับแล้วไงต่อพี่พอเราไป
ก็ลงจากดากอนก็มาลงกับแก๊ง12ไง39ไงที่ป้ายร้านเทปก่อนร้านเทปก่อนแล้วก็ดากอนสองป้ายแหละสลับกัน
แล้ววันแรกเราเจอแก๊งอื่นไหมพี่วันนั้นที่ไปรวมแก๊งตรงนั้นเราเจอกันไหมว่าลุงเฮ้ยแก๊งนู้นแก๊งนี้เราเจอกันไหมพี่ยังไม่รู้ไม่เจอไม่รู้จักใครใช่ไหมพี่
วันแรกไม่เจอครับยังรู้จักใครด้วย รู้จักอ้นเหล็กไม่รู้อ้นเหล็กพาไปสมัคร
พี่อ้นเรานะพี่
อ้ นเหล็กนั่นแหละ อ้น12
ครับ พี่อ้นจิ้งเหลนไฟนะพี่
อ้น12อ่ะ
แล้วพอไปถึงโรงเรียนเป็นไงพี่ เราก็เรียนปกติ
ก็โรงเรียนก็ธรรมดาครับก็เรียนปกติก็เพื่อนๆเยอะหน่อยวันแรกๆอ่ะเปิดเทอมใหม่อ่ะ
รุ่นพี่นุเรียนรุ่นเท่าไหร่ครับ
รุ่น14รุ่น14พ.ศ. 37
และรุ่น14เนี่ยพี่มีนักเรียนกี่คนและกี่ห้องครับ
รุ่น14นี่มี มีสองห้องครับห้อง A ห้อง B ห้องนึง50 คน แต่ผมเจอห้อง A
โอ้ถือว่าเยอะนะพี่สองห้องตก100 คนเลยนะ
ก็ตกร้อยเกือบร้อยอ่ะ ปีแรกเยอะเยอะมากโหนั่งเต็มห้อง
เห็นเขาบอกว่ารุ่น14เนี่ยเป็นนักเรียนที่เยอะที่สุดเลยใช่ไหมพี่
พอเดือนหนึ่งผ่านไปก็หลงเหลง
เออน่าจะเยอะครับสีเยอะหนักๆเข้ากันเหมือนเดิมครับพอก็ลอยหลอไปหน่อยทีหน่อย แต่จะเหลือไม่กี่คนสัก 10-20 คน
ครับ และพอเราเรียนปีหนึ่งเนี่ยพี่ ไอ้โต้งเดี๋ยวคอยเทน้ำแก้ควยให้พี่หน่อยอย่าให้เห็นนี่นะแล้วพอเราเรียนปีหนึ่งเนี่ย พอเราเรียนไม่ได้พักเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรบ้างพี่ที่เราตื่นเต้นเลย เปิดเทอมใหม่ๆเลย
ก็อย่างนั้นมีว่า ก็มีเหตุก็เนี่ยครับทะเลาะวิวาท กับต่างสถาบัน อะไรประมาณครับ
ตอนนั้นเรารู้ว่าพี่เป็นโรงเรียนอะไรเรารู้ไหมที่เราทะเลาะ
ก็มีอินกับบูแต่นั้นก็มีอินหลักๆคืออิน
ครับ
บูนี่น้อยมากน้อยไม่ได้เจอ
น้อยที่จะเจอใช่ไหมพี่
น้อยน้อยมาก
หลักๆเป็นอินใช่ไหมพี่
หลักๆก็เป็นอินแหละครับหลักๆเป็นอิน
แล้วปีหนึ่งเนี่ยพี่ระยะเวลาเราเรียนมาปีหนึ่งเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่า หนักๆมาที่เราประทับใจเลย ที่เล่นกันหนักๆจริงๆเลยในบรรดาปีหนึ่งที่พี่เรียนมาเนี่ย
จริงๆอ่ะปีหนึ่งปีแรกนะ
ปีแรกเลยเนี่ย
เหรอใคร
ปีแรกก็มี
ไม่ใช่ใครป้างปี38
ไข่ปังปีไข่ปัง
ใช่ครับพี่อะไรใครป้างใช่ไหม
38
เอาคอนเสิร์ตนะไม่ใช่ไม่ได้มาบ้าน
ได้เลยพี่แล้วแต่พี่เลยครับ
ก็ไข่ปังครับมีคอนเสิร์ตปีอะไรจำไม่ได้ปีว่า38ใช่ไหม 38
ปี 38ปีสองแล้วอยู่ปีสองแล้ว
แต่ตอนนั้นก็เล่าคนเยอะแล้ว
หนักๆเลยค่ายป้างนะ
หลายๆคลิปที่เขาเล่ากันนะพี่นะ
เขาเล่าเยอะแล้วค่ายปังที่ว่าโดนฟงโดนฟันแล้วนะ
ครับที่พี่เมาโดนฟันหน้าโดนอะไรตอนนั้นชื่นไม่มีของ
เมา ใช่
ใช่ไหมพี่แล้วชื่นก็โดน เยอะหลายคนอยู่นะ
แล้วก็มีขากลับก็มีมันก็
ครับตอนนั้น
มีพวกเด็กมองเด็กบ้านก็มีเด็กเดอะมองเดอะมอก็มีตี เดอะมอบ้างเดอะมอแล้วก็มี หน้าเกษตรมากกว่าสมมติจะเป็นหน้าเกษตรเลย
ครับ
ก็มีไออินนั่นแหละ ก็ ธรรมดาลิงกับฟัน
อิน 39 นะ
ปี 39ปี39ก็
พวกแปง
เขา เจอกันมีกันยิงกันตีนะมันธรรมดา
ตอนนั้นพี่นุ๊กกลับ29ใช่ไหมครับ
จับ39ครับตอนแรกผมต้องไปกลับโรงเรียนนะผมจะมาลงหน้าเกษตรก่อนกับพวก 12เราจะข้ามแล้วก็นั่งรถกลับเสาวรีคนเดียวหมกไปไงหมก
39 ครับ ครับ
ตอนนั้นอยู่เสาวรีอยู่
โอ้ไปเสาลีถือว่าของหนักเลยนะพี่
ยังไม่ได้กลับยังไม่ได้มาอยู่อยุธยาตอนนั้น
โอ้นั้นดงเลยนะเสาลีสมัยก่อนมีเขาบอกมีพีพงมีเพิ่นอะไรดงเลยนะ
เยอะอินทั้งนั้น
ใช่ไหมพี่ดงอินเลยนะสมัยก่อน
แล้วนี่
อินก็มารวมมาอยู่
แล้วแต่ก่อนนะรถแต่เราไม่รู้นะเดี๋ยวมันนอกไหม
ครับ
เราไม่รู้เขาว่ารถหมดตรงไหนตรงไหนไง
ครับ
มันเขียนอยู่ไอ้ห่ารถเสาวรี แล้วสึกหมดระยะไหนป่ะหมดระยะหน้าเซ็นทรัลโอ้โหมางานเข้า
นั่นก็ดงเลยนะพี่นะ
โอ้เฮ้ยแล้วเราเด็กใหม่แล้วก็ไม่รู้โอ้ยเฮียมึงหมดมาเฮียตรงนี้วะเราก็บอกอ้าวไม่ไปต่ออ่ะเขาบอกอ๋อไม่ดูป้ายครับรถหมดระยะแค่นี้ โอ้โหสัตว์กระแตกเลยนั้น
และ งานที่ว่ามึงรูดที่ว่าเสาวรีที่มึงรูดที่ว่าไปเจออินที่เสาวรีแล้วรูด
อ๋ อันนั้น
รูดตัวหลบได้ไม่งั้นก็
มีอันนั้นที่ว่า อันนั้นวันที่ว่า จบปีหนึ่งจบ ปิดเทอมเราจะหมดเทอมพอดีก็ส่งงานเสร็จอะ ก็ไปเซารีแหละก็ไปส่งเพื่อนคนหนึ่งเดินไปส่งแล้วก็เขาก็ ให้มีดอุปกรณ์เรียนเข้าไป
ครับ
แล้วก็เมาเมาเมามากเมามาก เมาจนจำอะไรไม่ได้อะเดินกลับมา สักเราอยู่หน้าหนังสือดอกหญ้าใช่ไหม
ครับ
ดอกหญ้า แล้วก็
คนเดียวอะ
เดินกลับคนเดียวแล้วอะไรก็ไม่มี แต่ ไม่ได้แต่งตัวโรงเรียนไง เสื้อมีเสื้อยืดชุด
ชุดนอก
คือเราไปเวทธรรมดาเหมือน
นอก
อ่าชุดนอก
นักเรียนทั่วไปเราไม่ได้บ่งบอกว่าเราไปเรียนสถาบันนี้สถาบันนี้ครับพี่
อ่าชุดนอกเสื้อยืดเกงยีน
ครับ
เกง
นะ
ใช่ใช่
ยีนธรรมดาแล้วก็ ขากลับมาเดินกลับมาก็มีคนตะโกนถามเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรวะ เราก็แงะ
เข้ามาเช็คเข้ามาเช็คเรา
แล้วมันอยู่ผมอยู่บนสะพานลอยไง
ครับ
ผมก็แงะขึ้นไปดูเมา
เช็คจากสะพานลอยข้างบนลงมาป้ายรถเมล์นะพี่เสียงมาก่อนเลยนะ
ได้ เสียงมาก่อนมันวิ่งวิ่งมาวิ่งมามันกลัวมาเลยแล้วก็เมาจัดเลยนึกแต่เยี่ยหน้ามันซึกเหมือนไอ้แขก12แล้วก็ไม่แขกไม่เฮี้ยไม่ไหมเฮ้ยแขกไป
เรายืนอยู่ปลายรถเมล์ เราก็คิดว่าชื่นนะ
เรานึกว่าเป็นชื่อใช่ไหมพี่
อ่า
แล้วก็หยุดรอเดี๋ยว มาถึงตรงมันก็ถ่ายแล้วกันเลย สายแล้วเสร็จเราถามว่าเรียนไหนเราก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้เรียนเราทำงาน
ครับ
บอกไม่เรียนไม่เชื่อไม่เชื่อเขาบอกงี้เว้ย
เห็นทรงแล้วเห็นทรงแล้วมันต้องเรียนช่างแน่
เห็นทรง ไม่มีอยู่นะ
แต่ไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไร
มัน ไม่มีอะไรทั้งหมดก็ไม่มี เอาอะไรไม่เอาไม่ได้ทุกอย่างหนึ่ง
ไม่มีสัญลักษณ์
คือเราไม่มีบ่งบอกว่าเราเรียนชื่อเลยอ่ะมันไม่มีอะไร
ไม่มีสัญลักษณ์บอกว่าเราจะ
แต่
บ่งบอกเลย
บัตรนักเรียนอย่างหนึ่งมันฉลาด มันก็บอกมีคนหนึ่งอ่ะจำได้บอกกูจำได้กูเจอเจ็ดสี โอ้ยใจหายเลยสัตว์เลย
อืม
แม่งจำกูได้มึงมาจำแม่นเลยอย่างงี้วะ
<laughs> เห็นทรงแล้วคุ้นๆนะ
เราอะ ไอเราก็บอกไม่ใช่อย่างเดียวไม่ใช่อย่างเดียวก็แล้วจะหยิบกระเป๋าตังค์ไงจะดูบัตรประชาชนบัตรเรียน
ครับ
เราไม่ต้องดูแล้วแค่งัดกระเป๋าตังค์มาก็เสือก ตอนนั้นสกรีนเสื้อเหลือ แล้วก็ประชาชื่นมันเป็นพอดีพอดีกระเป๋าตังค์พอดีไง
อ๋อ
รอตะปื๊ดหนึ่งปาดมาโอ้เจอกระเป๋าตังค์เสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วทำไงพี่ตอนนั้นเราทำไง
อ่า
ก็เดินมันจะลากมันทำอะไรไม่ได้ไงต้องคนมันเยอะไง
ครับ
มันจะลากเข้าไปข้างๆรูข้างตึกมันมีซอยอยู่
คือล่ากไปกินในซอยเลยนะพี่
ก็บ้านเพื่อนมันเคยเราเคยกินเหล้านั้น
ครับ
มีเพื่อนที่ชื่ออ๋อชื่ออะไรที่ว่ามันอยู่ที่อนุสาวรีย์คนหนึ่ง
ครับ
เพื่อนบีเขารุ่น12แล้วเคยพวกเก่งนมต้มเคยพาปุ้ยไปกินเหล้านั่นกันอยู่
ครับ
เราต้องมีซอกก็รู้มีซอกอยู่เราก็เอาอะไรเหี้ยก็พาตายแน่เลย
ดูหลังเลย
เราก็เลย กั้นใจอะเฮือกสุดท้ายอะ
ครับ
ดิ้นดิ้นดิ้นหลุดมาแบบลูดลูดลูดมา
คือมาล็อกตัวแล้วงั้นเถอะ
ล็อกแล้วแบบล็อกเสร็จแล้วก็ลูดพูดมาอย่างเงี้ย
คือเราใช้ความหมายของปีศาจนะผิวพลึบปุ๊บแล้วก็วิ่งไปเลยใช่พี่
อ่าเราเอาใช้ความพิ้วใช้ความพิ้ว
พอปุ๊บเสร็จก็
พอพี่นุตัวผอมเพรียว
แล้ว ตอนที่มันรวบเราอะหลายคนวะแล้วมันยืนอยู่หลายคนวะเป็นสิบ
โอ้โห มันลบส่ง เจ็ดคนเนาะ
เจ็ดคนโอ้
ไม่ได้นั่งนับรู้ว่าหลายคน
ถือเยอะนะพี่โอ้แต่ถือว่าจมเลยนะ
แล้วตอนนั้นรู้ได้ไงว่าเป็นอินตอนนั้นรู้ได้ไงว่า
โอ้โหแล้วแถวนั้นจะมีใครวะ
แล้วชุดนอกหรือว่าใส่ชุดใส่ช็อปใส่อะไรวะ
ไม่สังเกตแต่รู้ว่า เดินผ่านแล้วก็เดินไปแล้วก็เดินกลับแล้วก็เดินกลับมาไงเอากลับโดน นั่นแหละพอหลุดได้ก็ วิ่ง
คืออยู่พวกนั้นอยู่บนสะพานลอยมองมาเห็นนี่คือรู้แล้วเรียนช่างแน่แต่ไม่รู้โรงเรียนอะไร
ไม่ใช่เขาต้องเห็นเราก่อนแล้ววิ่งตามมาไง
เออมาเห็นไงมันเห็นมึงก่อนไงพอเห็นทรงแล้วไอ้ต้องใช่แน่ชุดนอกอะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรไง
ครับ
แต่พอดีมีคนยังจำได้เห็นในเจ็ดสี อืม
จำแม่นชิบหาย
วันนั้นถือว่าโชคดีนะพี่
โอ้โหแบบว่า
ถ้ารูดไม่ได้อะวันนั้น
ถ้ารู้ไม่ได้เป็นไง
แคล้วคลาด
ถ้ารูดไม่ได้เป็นไงน่าจะจม
พี่ในความคิดพี่
เย็บเพลินเลย
น่าจะมีประมาณ 50-60 เข็มต้องมี
จริงอ่ะยังไงมันก็ต้องเล่นแน่
น่าจะจมไม้อะผมดูแล้ว
แล้วเห็นในกระเป๋าตังค์ใช่ป่ะเห็นชื่นใน
ไม่ได้กระเป๋าตังกระเป๋าวัสกินอยู่แล้ว
กระเป๋าสกินนะ
เราก็ ถูกอะรอดมาได้ก็แล้วก็
พูดง่ายๆเขาเรียกว่าเปิดถ้วยแทงอะ วันนั้นเราพลาดเองของไม่มีแล้วหลุดไปคนเดียวด้วยอะไรไปด้วยแล้วเมาด้วย
นี่ วันนั้นนะที่ว่าหนีนะ ที่เคยเล่นเขาไว้ใครอ่ะก็ร้องแบบนั้นอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ตำรวจไหนไว้สัตว์เลยตำรวจแม่งก็ไม่มีสักที
สัญชาตญาณคนหนีตายนะพี่นะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
เวลา ไอ้ที่เวลากูเล่นเขาตำรวจมันมาทุกทีนะแต่เวลาโดนเนี่ยโหนะ
แต่เวลาโดนก็เล่นไม่มีตำรวจเลย
ทั้งอนุสาวรีย์เลยหาโดนเจอทุกคน
ครับ
วิ่งแม่งครึ่งอนุสาวรีย์อ่ะหายเมาก็เมา
แต่เวลาเราจะเล่นเขานี่ตำรวจเพียบเลย
หอบแบบหอบอ่ะ ก็นั่งมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าแฟลต
ครับ
แล้วก็
วันนั้นสรุปเราหนีได้
รอดรอดรอด
หนีได้ครับถ้าได้
โดยที่ไม่มีอะไร
รูดได้แล้วรูดตัวได้ตอนจังหวะล็อกงานรูดตัวได้
ก็ไม่มานั่งอยู่นี่แน่
และทีนี้ครับ
ก็ไม่จังหวะนั้นมันอีกคนจะเล่นจะจ้องนี่ไงจะแย่งกันนะ
แย่ง
มัน
เอา
กันไปแย่งกันมา
ยืดตัวนึงอ่ะ
ใส่ลูกพิ้วไง
แล้วเดี๋ยวขอถามพี่นุ้หน่อยครับพี่แล้วมีเหตุการณ์ ไหนที่ประทับใจบ้างพี่ปีหนึ่งก็ได้ปีสองก็ได้พี่
มันก็
สักไฟสองไฟ งานหนักๆงานใหญ่
ไม่ประทับใจมันก็คือว่าก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปด้วยดีอะไรเงี้ยแล้วก็
ๆครับ
มีเอาไงดีว่า ไปนึกก่อน
เอาที่พี่เลยนะครับเอาที่พี่นึกได้เลย
อะไรก็เราไปหลายรอบเราละไอ้เรื่องไหนดีวะ
เหตุการณ์ไหนพี่
เอางี้ดีกว่า
ครับ
เอานี่ถึงไม่งานนี้จะไม่ได้เสียแต่ไม่มีใครเล่าเลยตรงนี้
ได้พี่
ตรงนั้นเอาบางแคนะที่บางแคก่อน
เดี๋ยวมอบางแคครับ
บางแค วันนั้นก็มีคอนเสิร์ตที่บางแคไงปีนั้นเป็นปีหนึ่งที่ว่ามีรอบเช้าเข้าใหม่ใช่ไหม
ครับ ครับพี่
37 37 ปี
38 38รอบเช้าเพิ่งเข้ามา
38 38
38ก็ ผมก็อยู่โรงเรียนแหละก็จะกลับบ้านกันอ่ะพอดี มันมีข่าวทางโรงเรียนเขาบอกรอบเช้ามันโดนเล่นเยอะ ที่ว่าเดินมาบางแค
ครับ
ผมก็ พวกตีพวกอะไรอ่ะพวก นิดพวกอะไรก็ชวนไป มันต้องมีของไหมผมบอกมีปากกาอันเอง คือไปปืนมันอื่นมันต้องเอากลับแก๊งไง
ครับ
แล้วก็ชวนไปไปก็ไปแล้วก็ใจง่ายก่อน <laughs> ไปก็ไปแล้วไปไงบอกเอารถไปมอเตอร์ไซค์คนละคันบอกไปกะไปแอบกินอย่างเดียวอะ
ครับ
แอบไปแบบ ทุกกองโจรมานั้นไม่เปิดเผยตัว ก็ไปกันจำไม่ได้วันตอนนั้นก็มีผม ไอ้น็อตคนขี่น็อตหกคนขี่ผมซ้อน
พี่น้อย66
โหท่อดังชิบหายเลยกูไปน็อตกูจะเกมเพราะว่ารถท่อรถตรงนี้แหละไอ้เหี้ยชิบหายไปทำโอ้โหรถแพงดังเลยมีแป๊ดตำรวจมันก็จะเกมเพราะรถบางทีทำงาน
พอรถดัง แป๊บ ตำรวจได้ยิน ตั้งแต่500 เมตร
ใช่สมัยก่อนรถมัน
อ่าพวกวิกเตอร์พวกอะไรเมื่อก่อนเนี่ย
ฮิตท่อตีท่ออะไรดังๆใช่ไหมพี่สมัยก่อน
แล้วก็ไปกันแล้ว นิดคันนิดผมน็อต ชาตรี เอ๋ ใครวะจำได้แค่นี้แหละ ก็ไปกัน
นั่นก็ถือว่าตัวเจ็บเลยนะพี่
ก็เนี่ย
ชาตรี น็อต
สี่คันหรือห้าคันเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไปซ้อนสองสองไป
แล้ว ก็ไปกินจะไปกินอย่างเดียวงานนั้น
ปืน เขาคงเราบอกไปอ่ะเอาข้าวหลามเราก็บอก ก็ไปหิวฉัดข้าวหลาม <laughs> อันนี้พอไปเสร็จก็หาที่จอดรถได้
พกข้าวหลามไปด้วย
ใช่ไหมแล้วปุ๊บก็เดินเข้างานเลยชั้นล่างเสร็จหัวข้างบนแม่งตุ้งตั้งแต่ผมตีกันนะตำรวจก็เคลียร์ข้างบน
ไปบนเดอะมอลล์บางแค
คอนเสิร์ตเลิกหมดแล้ว แล้วหน้าห้างก็คนวุ่นวายแล้วก็ติด แล้วใครมันก็จุดปุ้งปังปุ้งปังปืนประทัดมันแม่งหัว ดังแบบ เหมือนจราจรน่ะ แล้วก็เดินเห็นท่าไม่ดีแล้วก็ออกกันเว้ยชิงออกก่อนเข้าหน้าประตู เดินไปออกประตูข้างประตูหลังเจอกนกนั่งอยู่10 กว่าคนได้มั้ง ก็นั่งอยู่ไงแล้วก็เดินผ่านไปไงเราไม่ยุ่งไงเราไม่กลับไม่ทำอะไรกนกเลยเพราะว่า
คือไม่ใช่เป้าหมายเรา
ใช่ไม่ใช่กนกไปน้อย ก็เดินผ่านกนกไปออกประตูเลย แล้ว เขาบอกแล้วบอกว่า อินอ่ะมาของซ่อนใน ซอยนี้
ครับ
ข้างมีมอเตอร์ไซค์
เสียงกบ
ไม่เป็นไรพี่ธรรมชาติดี
เสียงเรือ
ธรรมชาติ
กบเสียงไงเสียงเรือกบเสียง
ใช่ ต่อเลยพี่ เราฟิลอยู่แบบว่าแม่นงแม่น้ำมันมีต้องมี พี่ถึงจะเฟี้ยวพี่
ก็พอเราไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ ข้างวินอ่ะแล้วก็ไปเอารถไปจอดไว้
ครับ
ก็จะกะเดี๋ยว ขโมยของก่อน ไปถึงขโมยของไปนั่ง
ไปปลดของเขาก่อน
ไปนั่งเขาไปนั่งหาของก็เฮียนั่งนานหาอะไรหาไม่เจอ ซ่อนไงวะสัตว์เลยไปเดินวนสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งก็ไงวะ อินมันมาเป็นแก๊งเลย มาถึงยิงกันตุ้งตุ้งตั้งโดนลักโดนแล้วก็โดนลักจิตยิงมั้ง โดนยิงมาคนหนึ่ง เขาบอกช่วยด้วยช่วยกูโดนยิงโดนยิง แล้วก็ยืนดูโดนวินก็นั่งอยู่ข้างในก็ใกล้ๆกันอ่ะในซอยอ่ะ
โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นชื่น
ไม่รู้ แล้วเรายิงไปทำอะไรไม่ได้ด้วย เราออกไม่ได้
ครับ
พอเราก็นั่งสักพักหนึ่งโหอินก็มาเต็มไงพอเต็มเสร็จโหแบบไอ้คนโดนยิง
ออกมาจากเดอะมอลล์บางแค
เราไปแอบไปคนของแล้ว
อ่ะพี่ป๊อตช่วยเสริม
กะไปยึดของนะ
ครับ
กะแบบออกมาเสร็จมึงเจอของนี่ของอยู่นี่ใส่ปึ้งทีหลังแน่เท่เลยใช่
เราใส่ใช่ไหมเราใส่ใช่ไหม
ไม่เจอของเลยไม่เจอสักอย่างหนึ่ง แล้วพอมันออกมาเสร็จใช่ไหมแม่งไปวิ่งกันหยิบปุ๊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 บเหน็บปุ๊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 บเฮ้ยแม่งหาโคตรไว
อืม
แม่งหยิบเหน็บหยิบเหน็บ
เขาซ่อนอยู่ตรงนั้นเขาซ่อนของอยู่ตรงนั้น
เราก็ไปหาต้นตรงที่มันซ่อนไปแหละหาไม่เจอ
อืม อืม
ก็เลยเลิกไปเงี้ยแล้วก็ออกมากันแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ครับ
ทำจะยิงแล้วยิงไม่ได้เพราะยิงมาก็เกมรถออกไม่ได้พอยิงลูกหมดก็ฟันกูเละเลย ไอ้เหี้ยมาเป็นโหหลาย30-40 คนเยอะอะแก๊งอะเราอยู่ไปอยู่แค่7-8 คน แล้วก็อยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วข้างนอกเราก็โต๊ะติดก็เสียงระเบิดแล้วก็ดังกันรถหมอก็วิ่งกันจะหวั่นตีข้างนอกในเด็กหลายโรงเรียนจัดมานะ
อืม
แบบรวมแบบ สามห้างใหญ่นะอย่างสื่อสั่งห้างเหมือนผู้สื่อสั่งห้างนะ
เยอะเยอะมั่วไปหมดตรงนั้น เล่น เหมือนศึก13ห้างบางลำพูเมื่อก่อนนะ
เราคิดกันเลยนะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห
โอ้สมัยก่อนตีกันดุนะเด็กช่างสมัยก่อน
มันม่วงทั้งเล็กขาสั้นขาสั้นผ้ามันนั่น
มันเยอะอะเอก
คือมันกินกันมั่วหมดอะพี่
ไม่เอาง่ายๆว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ต้องไปกันเยอะแถวฝั่งธนนะบางแคนะมันก็โอ้โหหลายโรงเรียนอยู่แล้ว
คือคล้ายๆส่วนรวมเด็กช่างเลยดีกว่าพี่
ใช่
ใช่
แล้วจังหวะเล่นกันเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครมันก็
ใครเป็นใครก็ฉากกันมั่วโซ่ตัวเหล่งหมดอะไรมั่วไม่หมด
ใช่ อืม
ก็นั่นน่ะพอเสร็จแล้ว มาเริ่มซาหน่อยแล้ว
ครับ
พอซาออกหน่อยว่าอินก็ออกมาเลยออกพึบออกเลย เราก็ตาม มาก็ตามมาทางต่อทางอ่ะประกบยิงก็ตามประกบอ่ะ แล้วมีอยู่ป้ายนึงนิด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 ลงไปยิงทีนึง นิดลงไปเสร็จ ขึ้นมารถเลยนี่ขึ้นรถเลยยิงตุ้มโบ๊ะลูกแม่งนิดมันลูกแบบ พุดล่วงมา <laughs> ลูกมันไม่ออกไป
ล่วงข้างหน้าล่วงข้างหน้าอ๋อแต่ไม่ไปออกไกลอะ
ล่วงหน้าเห็นเลยลูกอ่ะ
คือคล้ายๆปืนมันลูกไม่ได้
ล่วงยิงไปแล้วล่วง
แรงอัด
ประสิทธิภาพนะ
แบบ
ประมาณนั้น
ยิงตุ้มแล้วลูกร่วงแล้วทำไงนะตอนนั้นเราทำไงพี่
อ่า
นิดนิดนิดอันนั้นนิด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 เล่าไปปองความปอนิดนึงแต่ก็ตื่นหมดเลยไงนี่ตื่นแล้วพอกินก่อนง่ายแล้ว
ครับครับ
มันดังนะเสียงมันดังอะนะแล้วลูก
อ่า
ดังแล้วดังแล้วก็รู้แล้วมันมีคนตามมาพอรู้หมดแล้วเราก็ตามเนี่ยตามความยันยาวอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะใช่ปะล่ะ
ครับ คือของเราหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
พอ รถขี่รถจอดอาจจะแอบยิงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
พอแอบยิงเสร็จแล้วมันทำอะไรแบบไม่กินง่ายได้ไง แล้วเขามีสวนมาด้วยไง
เขามีสวนมา
สวนมาไอ้น็อตลงขี่มันก็ระวังกันนะชิบหายเลยพอ
สวนมาที่เรา
น่าจะมีสวนมา ตอนนี้จำไม่ได้ปะ
มันนานแล้วนะพี่นะ
นานแล้ว
มันนานแล้ว
ไม่ได้วันนั้นก็ไม่ได้กันก็ตามไม่ใช่ตามให้
พูดง่ายๆไม่ได้ไม่เสียกันอ่ะคือวันนั้นนะ
ถ้าวันนั้นนิดนิดนิดปืนดีๆนะวันนั้นก็ตุ้มหนึ่งก็โดนมีโดนบ้าง
อาจจะมีหลายคนอยู่
ถ้า
แต่เหี้ย
นะพี่
เป็นแม็กเป็นโม่อะไรก็อาจจะ
มันนี่มีแรง
รัวไปได้แหละ
ก็อาจจะมีหลายคนที่ต้องเจ็บ
จังหวะอีโบะมันไปลงตรงข้างหน้ามันก็เลย
เพราะสมัยก่อนนะครับปืนมันไม่ได้หาง่ายสมัยนี้นะพี่นะมันจะปืนดีบ้างไม่ดีบ้าง
ไทยประดิษฐ์นะ
มันต้องมาลุ้น
อ่า
ปืนมันหายาก
ถ้าเป็นไทยประดิษฐ์กระสุนมันก็จะไม่ค่อยดีมันก็จะชัดไปนู่นทางนู้นทางนี้บ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่พี่ใช่
แต่ถ้าเป็นเนี่ยของ US เนี่ยมันก็ศูนย์ดีหน่อยมันก็จะ
ยากนะพี่ US สมัยก่อนนะพี่นะ
อ่า
โอ้ยแต่ก่อนซื้อแล้วก่อนเริ่มหลังพอปีหนึ่ง
ครับ
พอหลังๆมันเริ่มมี US แล้ว
เราก็ไม่ใช่เรามันหลายงานแล้วไงมันเชื่อใจไม่ได้อ่ะ
จากประสบการณ์เราเคยเจอมาไม่ได้แล้วต้องมีตัวแล้ว
เรา เราก็คือต้องเรา
ไทยประดิษฐ์นี่ไม่
พี่ใช่ไหมพี่
ไม่
ได้แล้วไม่ได้
ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้ว
เราคือต้องเล่นของนอก
แต่เรื่องของนอก
แล้วมีเงินเก็บแล้ว
ครับ แล้วมีเหตุการณ์ไหนไหมพี่ที่เราประทับใจหรือเราเสียหรือยังไงที่เราจะอยากจะถ่ายทอดให้น้องๆฟังว่าชีวิตวัยรุ่นเนี่ยพวกหนึ่งของพี่เนี่ยกว่าจะมาทำงานทุกนี้กว่าจะเป็นพี่นุที่ขายของเกษตรกรทุกนี้ เราเล่าได้พี่เล่าให้น้องๆฟังว่าเนี่ยยุคนั้นว่ามันขนาดไหนแล้วมันดุขนาดไหน
งานอะไรงานนี่ดีกว่างานคาราบาวดอย
เออคาราบาวอินดอร์
คาราดอยวันนั้นก็
เริ่มก่อนเราไปเจออินก่อนที่รัชดา
โรงเรียน รวมตัวกันก่อน
เรามารวมตัวที่โรงเรียนก่อนไม่ถึง20นั้นผมก็ไปแ
ครับ
ไปกันน้อย
ต่ปี38ไอเริ่มปี39แต่โรงเรียนยังไม่เปิดตอนนั้นนะ แล้วคราวนี้ก็
ปิดเทอมหรือไงพี่หรือไง
ปิดเทอมอยู่ปิดเทอมอยู่
เทอม
แล้วสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านอย่างเดียว
ไม่มีสถาบ้านอย่างเดียว
ใช่
ไปกันน้อยไปนั้นน่ะไปก็ไปกันรวมใกล้
ไม่ถึง20นะไปรวมมีนันมีเอกมีอะไรที่ไปนะ
น้อยมาก ประมาณ10 กว่าคนนั่นแหละวันนั้น10
10 กว่าคนนะไม่ถึง20
คน
ก็ตีไป20ก็ได้พี่ตีไป
ตีไปประมาณ
ไป
20อ่ะตี
20
ประมาณแล้วก็ไปยืนรอ
20
แล้วเราก็นั่งรถไป
รถตรงสี่แยกนายโยฮันในสี่แยกนะ
สี่แยกตรงรัชดาแถวนั้นอ่ะ
ไม่ใช่สี่แยกไม่รู้เรา ดา
ครับพี่
เราก็รอรถจะไปอินดอร์ไง
แล้วก็รอรถ
ครับ
เราก็รอรถอยู่รอรถเสร็จ แล้วก็รอรถไม่มาก็นั่งรอสักพักนึงอ่ะ แล้วเราแวงเหลือมากกว่าตอนนั้นสีเหลืองใช่ไหม
เพราะถ้ายาวฮันนี่ถิ่นเขาเลยนะพี่
เออ เรานั่งพักหนึ่งก็รถมันมาไงรถมาแล้วสายแล้วจำไม่ได้นะเราก็เอาเรายืนตรงหัวรถเลยอยู่ตรงหัวเลยไงเราอยู่หน้ารถถึงก่อนไง
ครับ
เรายืนสามคนเราแล้วก็ตีแล้วอ้น
ครับ
แฟนตี ก็รถจอดเสร็จก็เลยแรงร้องเพลงมาเลยเว้ยแต่เรายังไม่ได้ดูข้างบนไงเราก็จับเราขึ้นไปจะขึ้นรถแล้วก็ขาก้าวแล้วขาก้าวไปก้าวแล้วโหนขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มแผงนี่หว่าสีเทามาเลยโอ้ร้องเพลงมาเขาก็พังงะเขาตกใจ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเรียนที่ไหน
เขาพี่ปลาเหลิม เพราะมัน
อ๋อ
ก็เหลิมมาทรงเริ่มชื่อมาเหลิมไม่คล้ายกันไงเขาพังงะอยู่พักหนึ่งสักพักหนึ่ง
ครับครับ
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะจ้องๆอ่ะต่างคนไป เราจะเอาไงกันก่อนอ่ะ
คือไม่แน่ใจกันว่าเฮ้ยจะอะไรยังไงกันคือจับจ้องจ้องกันอยู่อะไรเงี้ย
เอาไงก่อน จ้องกันอยู่ไอ้เราก็พอจะเข้าไปเสร็จไอ้อยู่ข้างล่างก็ไม่รู้อินนะไม่รู้ว่าอินใช่ไหมก็จะเดินขึ้นรถกันหมดอ่ะพอจะเดินขึ้นเสร็จเขาก็ตกใจนึกว่าจะเราไปไล่จะเล่นเขาไง
อ่า
ครับ
แล้วว่าที่ไหนได้คนล่างไม่รู้ว่าเราเจอเราก็โดดลงมาเสร็จก็นั่งยืนมองเงี้ย แล้วอ้นอ่ะกตีเขาเคยเอาปืนตลอดไงมีปืน ใส่เล็กๆอันนึงอ่ะตอนนั้นเราคิดว่า
ตัวคล้ายๆ2 2เลดี้พวก magazine 6นัด7 นัดน่ะ
เราคิดว่าไปแล้วบอกเฮ้ยปืนมาปืนมาปืนปืนปืนนะปืนมาตีออกไปเอามาชิบหายแล้วกู
งานงอกเลยนะพี่นะ
สักพักหนึ่งก็เนี่ยแหละตุ้มมาจากบนรถเมล์อ่ะ
ตุ้มลงมายิงลงมาข้างล่าง
ตุ้มมาเสร็จ นี่ แตกเลยเราแตกกันเลยหาย
พวกเราก็กระจาย
แตก กระจายก็
กันไป
ผมก็แยกของที่สองทางไอ้เราก็วิ่งไปป้อมตำรวจป้อมตำรวจอีกแล้ว <laughs> หาตำรวจ
เอ้ย
กูหาตำรวจกัน
ผมไป ลงบ่อป่ากกข้างป้ายรถเมล์
วันนั้นพี่ป๊อตเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมหนึ่งใน
ไปด้วยไปกับนุนุมาชวนไป
ไอ้นี่
20 คนนะ
ไปด้วยมา
เราต้องเราก็ตีอ้นสามคนไปป้อมตำรวจกันเลยเอาสับกระแหลกเลยป้อมตำรวจกูถึงป้อมตำรวจก็ปลอดภัยแล้วตำรวจมีสักคนไอ้เหี้ยที่ว่า
แต่ไอ้ปั้งนั้นน่ะคือโดนเข้าขามิดโดนเข้าขามิดแล้วก็กระจายกันไปแล้วพวกเรากระจายกันไปแล้ว
โดนให้ขามิด โดนเข้า
เราไม่มีของอ่ะ
ไป ไม่รู้ข้างในไม่ได้เราคือว่าเรารู้ว่าเราตำรวจอ่ะ
แล้วคือประเด็นพี่เดี๋ยวขอแทรกหน่อยนะ แล้ววันนั้นนะพี่นึกยังไงไปกันที่เราของไม่มีเลยมีแต่มีดใช่ไหมพี่วันนั้นที่เราไปกันนะ
มีแต่มีดเรา
มีกี่เล่มด้วย
มีมีดกูมีดไปเล่มนึง
กี่เล่ม3-4 เล่มมั้ง
แต่ก็ใจก็อยากจะไปใช่ไหมพี่
อยากจะไปดูแอดไงแอดอินดอร์
เพราะ คิดว่าไปข้างในอ่ะ ปืนเขาไม่ได้อยู่แล้วไงมีดยังทิ้งได้
ครับ
เฮ้ยแต่พอปั้งมาปุ๊บมันก็ไม่ตามแล้วนะมันก็ไม่ตามนะแต่พวกเรากระจายไปแล้วแล้วมันก็ไปต่อเขาก็ไปต่อนะแต่เราก็มารวมกันตรงป้ายรถเมล์เราก็ไปต่อนะ
ไปต่อเอาไปก็ต่อเอากลับ แล้วลงก็ไปต่ออีก
เราก็ไปยันอินดอร์น่ะ
แต่วันนั้นน่ะที่ไปต่อคือพี่มิตรโดนยิงไปแล้ว
โดนยิงไปแล้ว
เอาแล้ว
และคนโดนยิงทำไงพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่มีเลือดจะออกหน่อยก็เป็นตรงเนี้ยแน่ตรงหัวเข่าอ่ะ
แต่ตอนนั้น ผมไม่เห็นนะว่า
ครับ
เป็นตัวกระดูกอ่อนเนี้ยเป็นไอ้เนี่ย
ทะลุหรือฝังหรือไงพี่
ทะลุเข้าอีกข้างทะลุอีกข้างหนึ่งมันเข้าแค่นิดเดียวแค่สันเข่าเข้ากระดูกอ่อน
มันเป็นลูกปลายใช่ไหมพี่
ไม่รู้ปลายลูกหาอะไรก็ไม่ได้ดู
ไม่รู้ไม่ตอนนั้นไม่เห็นนะไม่รู้
ตอนนั้นไม่รู้เลยลูกอะไรอะไรไง
แล้วมิก็มันก็ไม่เจ็บด้วยแล้วมันก็เดินได้ปกติแต่รู้ว่ามันมีแล้วก็ทองตรงนี้เป็นรูข้างแล้วก็ถกมาดูไอ้เหี้ยแม่งชิบหายแม่งวิ่งไปได้ไงวะสัตว์
ครับ
ลูกกระสุนน้ำขานกระดูกอ่อนอย่างเงี้ย
โอ้แต่ปั้งดังมาก
อีโบนะมัน
ดังดังมากเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรเรา
ไม่ใช่โบหรอก
ใช่พี่ใช่ไหม
ไม่รู้แต่ดังมาก
โอ้ฟันแม่งขโมงเลย
ยิงลงมาจากข้างบนรถเมล์ไง
ครับ
ปัง แต่นะพอหมดเสียงปืนปุ๊บฮะพวกเราก็กระจายกันไปแล้วกระจายแล้วก็มารวมแต่พวกเขาไปแล้ว
เสร็จแล้วก็มารวมใหม่ๆ มันเหมือนว่าเพิ่งแตกรังปุ๊บแล้วก็มารวมกันใหม่ปุ๊บแล้วก็รวมกันใหม่
มาลงแต่พวกเขาไปกันแล้วเพราะเขาอยู่บนรถไงพวกเขาไปกันแล้ว
และวันนั้นเขารู้ไหมพี่ว่าเราเป็นชื่นเรามีสั่งแต่งใส่ยา
วันนั้นเราชุด
น่าจะรู้
ลงใส่ลักษณ์มาไหม
นอกเนาะ
อ่ะโอ้มันจำได้จำตีได้
ก็น่าจะรู้ก็น่าจะรู้แหละเพราะมี
มันจำตีได้โอ้จำได้แต่คนโอ้
คือคนเคยเล่นกันมาเคยอะไรกันมาใช่ไหมพี่
นัน
ได้
มันดูทรงกันได้
ใช่น่าจะจำได้เพราะแต่เจ็ดสูงเจ็ดสีเนี่ยไปเจอกันเนี่ยน่าจะจำได้มั่ง
ท่าน ตอนนั้นเลย
แต่เขาก็ไม่ตามแล้วนะเขาก็ไปแล้วแต่เรา
แต่ไม่เจอในงานไง
พอไปก็พวกเราก็ออกมารวมกันต่อเราเอาไงดีวะเราก็ไปอินดอร์ต่อไป
เจอก็ไปต่อ ไปเจอบูอีกเจอปิ้นอีกเจอแล้วก็เจอเป็นพวกแรงติกจันจะจับขังลงมาเป็นบนไงเป็นบูเจอมันก็ยักหน้า
ครับ แล้ววันนั้นไงต่อพี่เดี๋ยวเล่าต่อแล้วเหตุการณ์วันนั้น
แล้ววันนั้นพอไปถึงหน้าอินดอร์เราก็เดินไปแต่เข้าไม่ได้
ก็เข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เพราะอะไรเรายังไงเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เต็มหมดอะ
พอเรากำลังเดินเข้าไปอยู่ข้างหน้าเลยหน้าอินดอร์เลยพอเราเดินเข้าไปอินวิ่งกันมาเลยชุดนี้แหละชุดที่ว่ายิงมาจาก
ครับ ที่กดเรามาจากข้างบนน่ะนะ
ใช่วิ่งมา แต่พอดีสอหอเขากั้นกลางอยู่สอหอเฮ้ย
ที่วิ่งมานี่เขาเจาะจงมาเล่นเราเลยใช่ไหม
อะไรกัน จะมาเล่นเราเนี่ยแหละแสดงว่าจำได้
แสดงว่าจำกันได้
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีสอหอเขากั้นอยู่ แล้วพวกเราเอาไงดี
เข้าไม่ได้ก็กลับ
เราเข้าไม่ได้ก็ต้องกลับเพราะเขาไม่ให้เข้า
แยกย้ายกลับ
สรุปวันนั้นก็
วันนั้นกลับมายังจำไม่ได้เลยวันนั้นมันกลับไงป๊อต
ไม่ได้ไม่เสียเราโดนยิงมาทีเดียวก็คือจบ
ก็เราโดนยิงไปทีหนึ่ง
วันนั้นกลับเรากลับยังไงจำไม่ได้วะ
กลับไงรู้จำไม่ได้แล้ว
กูจำไม่ได้เหมือนกัน
เมาใช่ไหมพี่วันนั้นก็
ก็กลับกันมาไม่เมา
ไม่เมาด้วยไม่มีเหล้าไม่เมา
แต่เราจำเหตุการณ์ไม่ได้อะไรไม่ได้
แต่มันทุลักทุเลไงทุลักทุเลตั้งแต่เราป้ายรถเมล์แล้วที่เราโดนยิงแล้ว
ครับ
แต่ตอนนั้นมีคดีอยู่วิทยาได้ไงเรื่องรถเรื่องอะไรแล้วก็พกต่อไม่ได้
ครับ
เรากลับมาก็จำไม่ได้แล้วว่ากลับยังไงแต่ก็กระจายกันกลับอ่ะ จากหน้าอินดอร์กลับมา
พี่แล้วมีอีกไหมมีอีกไหมในบรรดา3 ปีที่พี่เรียนเนี่ยมีอะไรแบบว่า
ก็มีครั้งมีไปเรื่อยๆมีเรื่อยๆปะปังเลยแบบโอ้โหตีกัน
เอาที่พี่นึกได้อะไรได้อะพี่ จะงานเล็กงานใหญ่คือเรา
แล้วก็
เล่าเพื่อความบันเทิงพี่ให้น้องๆฟังให้อะไรฟัง
กลับบ้าน บางทีอินก็มาดักมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มากันก็ทีก็เฮเฮกันอ่ะไม่มีอะไรกันเนี่ยก็
ก็เฮกันไปเฮกันมา
ยิงไม่ออกอ่ะบางทีคือแบบไม่จัดยิงไม่ออก
แล้วปืน
ส่วนใหญ่จะขากลับบ้านจะมาลุ้นกันที่ป้ายดอนนะป้ายดอนคือเราเลิกเรียนไง
เออไปดอนไปใหญ่ ผมกลับบ้านเนี่ยผมอยู่ใกล้ 29เนี่ย
เราเลิกเรียนทุ่มนึงเนี่ยเอก6 โมงเนี่ยทุ่มนึงทุ่มครึ่งแล้วแต่พอเรานั่ง29มาเราก็จะมาลุ้นกันป้ายดอนแต่เราจะเงียบเลยนะคือรถเมล์พวกเรา29นี่จะเงียบมาก
สายตาจะจับจ้องกับป้ายนี้ป้ายเดียว
ไม่ครับเวลาไม่ได้ไงเพราะว่าอินมันไกลกว่าเราอินเข้าไกลกว่าเรา
ครับ
กว่าจะมาถึงเราถึงสิทธิ์แล้วมันคือนอกจากว่าดักเราจะเยอะจะต้องเลิกเรียนก่อนก็มาดักเราใช่ไหม
คือออกก่อนแล้วเพื่อมาดักเราโดยตรงเลยแต่ถ้าเขาเลิกก่อนหรือเรา
อ่า มันจะไม่เจอกันจะคาดกัน
ไม่เวลาไม่เจอกัน
เคยบางทีรถไม่จอดบางทีก็โชคดีกับเราที่นั่งเต็มไปเลย
แต่ปี39ก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะปี39ก็ไม่ค่อยเจออินมาดักแล้วนะแต่37
นั่งเต็มบนทางไฟอ่ะ
38นู้ยังจะเจออยู่ ก็จะยิงสวนกันอยู่น่าจะยิงสวนกันอยู่แต่ผมไม่ทันแล้วผม39ก็ไม่ค่อยเจอแล้ว
พี่นุเนี่ยหลายเรื่องแต่เขาให้
บางทีต้องมันนานแล้ว 20 กว่าปีแล้วนะบางทีมัน
เขาเรียบเรียงหน่อยใช่มันนาน20 กว่าปีแล้วใช่ใช่ใช่
มันมีเรื่องเรื่องนี้ว่าเรื่องมีดอาถรรพ์ มีดอาถรรพ์
อ่ะจัดเลยพี่จัดเลย
มีอะไร ขอเสียงหน่อยเสียงดังหน่อย
ไอ้เรื่องอะไรเรื่องมีดอาถรรพ์เนี่ย
ขอเสียงดังหน่อยครับ
วันนั้นนะเว้ยเราตอนตั้งแก๊งกันทำไมไง
ครับ
มันมีนี่เว้ยมันมีพวกนักโทษมาตัดหญ้ากันใช่ไหม
ครับกองนอก
มาตัดหญ้าก็ตัดหญ้าแล้วก็เห็นมันก็มีดทิ้งไว้เล่มหนึ่งโอ้ยมีดมันอย่างดีอะคมอะแล้วก็เก่าอะเหล็กดีแล้วด้วย แล้วก็พกไปโรงเรียนเลยไอสัตว์3 วันเกมเลยโดนจับซ่องโจรปรากฏแล้ว
พี่ป๊อตเขามีไฟแช็ก
โดนจับซ่องโจรโดนหน้าตรงหน้าป้ายตะก้อนอ่ะ
ครับ
เดินเดินอยู่ดีพวกตำรวจล็อกปั๊บเรียบร้อย
เราพกมีดเล่มนั้นไป
เรื่องนั้นน่ะเอามาพก3 วันเอง แล้วก็ไงรู้ป่ะมันจับ
ปีไหนปี38 37 38ปี1ปี2
ปีหนึ่งครึ่งนะ
ปี1ครึ่งก็ประมาณ
เนี่ย แล้วโดนจับไปไหนป่ะ
ครับ
38
มันโดนจับเราตรงเกษตรใช่ป่ะมันเอาเราไปล่ามไว้หน้าไทยวิ แต่คนละฝั่งรู้ไหมนะ
ล่ามเราคนเดียว
เอาอย่าสุจามือใส่อันนี้อันใส่กระท่อไฟฟ้าไว้ที่อยู่เงี้ย
หน้าป้ายไทยวิ
ไอ้เหี้ยอายชิบหายเลยจะถอดเสื้อแล้วเต็มยศเลยโอ้โหยืนหน้าไปไทยวิ
คือเขาให้จับเราไม่ว่าพาเราอายอ่ะ
เราอาย
ไอ้ห่า
พาเราอายนะ
เอาจามือใส่ข้างแล้วก็ใส่กับเสาไฟฟ้ามีเหล็กนะเอาอยู่งั้นอ่ะจะถอดเสื้อถอดไม่ได้มันติดเสา
ครับ
ก็ติดอยู่3 วันได้มั้ง ประกันออก
แต่ความจริงแล้วมีดแค่100 เดียวนะเห็นเขาปรับอ่ะ
เราเดี๋ยวที่อะไรมันแกล้ง
สมัยก่อนนะพี่
สมัยก่อนมันแกล้งเราเกลียดพวกเรา
เขาแกล้งเขาเกลียดเอาห้องโจรเลย ให้เราเซ็นน่ะ
สอนว่าพ่อคนนะพี่
มาหนเราจะไม่เซ็นไว้เราบอกเฮ้ยพี่ผมมาคนเดียวเอาผมไป4 คนได้ไงอ่ะ
จะเอาซ่องโจรให้ได้นะพี่
วันหนีไป 3วันหนีไป 3 คน
ครับ
ไอ้เหี้ยเอาหมวกกันน็อกครอบหัวกูเลยสัตว์ทุบตบตับเลยโอ้โหตกกลัวเด็กกันนะไอ้สัตว์เราก็ยอมเลย กาดที่อามาช่วยกันว่าก็รอดแล้วป่ะแต่ว่าแล้วมันไม่ให้ติดต่อยากนะกักขังแบบขังยาวๆอ่ะ เอาไปขัง
คือแกล้งเราทุกเม็ดเอาง่ายๆอ่ะคือทำในวิธีนี้คือเอาตรงนั้นไม่ให้ติดต่อไม่ให้อะไรอ่ะ
เอาไปขัง ห้องรองเท้าอ่ะมีห้องหนึ่งห้องพหลเข้ามาในมีห้องไอ้เหี้ยไม่มีคนเดียวแล้วก็เครียดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห เจออยู่2 คืนมั้ง2-3 คืนมั้ง3 คืน
ก็นี่ไปนอนมาคืนนึงปี Black Day ปี39ก็จะไปหาบูวันนั้นสถาปนานะก็ไปนั่ง29กันไปเต็มคันรถเลย
เฮ้ยไม่ไหว
ครับ
ก็หลังเซ็นทรัลอ่ะมันจะไปจอดหลังเซ็นทรัลนะ29อ่ะเราก็เดินนำหน้าเลยผมเดินนำหน้าคนเดียวแต่ใส่ชุดนอกนะ
ครับ
ก็เดินไปเดินไดย่าเล่มหนึ่งเหน็บ พอเดินไปถึงสวนหย่อมหลังเซ็นทรัลปุ๊บล็อกเลย ตำรวจล็อกเลยสน.พหล บอกกูรอพวกมึงมานานแล้วพวกมึงประกาศศักดา
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราต้องไปตรงนั้นพี่
ก็มันวันสถาปนาเราตำรวจน่าจะรู้
อ๋อสถาปนามันรู้อยู่แล้วพวกนี้
พอล็อกเราปุ๊บเราก็ล็อกกุญแจมือเราก็นั่งเลยนั่งปุ๊บมันก็ดึงมีดไปดึงมีดปุ๊บ เราก็หันไปมองพวกที่จะเดินตามลงมาสกรูกลับถอยหลังกันไปหมดแล้วแต่เราก็โดนไปคนเดียวมันเอาขึ้นรถไปเลย ไปนอนสน.พหลคืนนึง บอกไอ้เหี้ยมึงประกาศศักดาเหรอวันนี้พวกมึง24 สิงหาปี39
แต่นะตอนนั้นนะครับผมถามได้หลายคนนะพี่นุพี่ป๊อต ผู้ใหญ่หรือที่คนที่มีวุฒิภาวะแล้วนะเขาจะมองโรงเรียนว่าเราโรงเรียนเราโจร
คือพวกตำรวจเขาจะติดตามอยู่แล้ว
เขาจะบอกอย่างนี้เกือบทุกคนเลยนะว่ามันไม่ใช่โรงเรียน
มันก็โรงเรียนโจร
ใช่ไหมพี่
แต่งตัวการแต่งตัว
ทุกคนนะเกือบทุก
ใช่
ผมยาวไงผมไม่ยาวใช่
คนเลยนะใช่
ผม
ป่ะเขา
พี่
ยาว
และเกเรเกเรใช่
คือมันไม่ใช่นักเรียนอ่ะคือดูมันไม่ถ้านักเรียนมันต้องเรียบร้อยแต่อัน
ใช่
เฮ้ยแต่ของเรามัน
นี้คือผมยาว
เราแต่งตัวดีเขาหน่อยแบบมันฟรีสไตล์ไง
แต่ทรงก็ไม่ใช่นักเรียนนะพี่
ก็พอเวลาเราลงรถเมล์ปุ๊บเนี่ย1075เราจะเดินเข้าโรงเรียนใช่ไหมเราจะเดินผ่านสน.ประชาชื่นสน.ประชาชื่นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีมีดต้องมีอะไรเขาไม่ยุ่งหรอก
คือจับเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
เขาจับเมื่อไหร่ก็ได้เราก็เดินผ่านไปบางทีเราก็เด็บไปเดินผ่าน
ใช่ เพราะ ณตอนนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ครูใหญ่เขาคุยหรือเปล่าอาจจะแบบมายืมสนามบอลเราเตะทุกวันอะไรหลายหลายครั้งอะไรเงี้ย
อั นนี้ก็น่าจะมีส่วนนะ
ครูใหญ่อาจจะแบบสัมพันธไมตรีเขาไว้ใช่ไหม
แต่ถ้าจะจับตอนไหนก็คือจับได้หมดถ้าจะค้นนี่ก็คือได้ของหมด
คือเปิดถ้วยแทงอะพี่
ใช่อย่างน้อยๆเนี่ยมีดเนี่ยต้องเจอแน่นอน อย่างน้อยๆ10 คนเนี่ยมีดเนี่ย8 เล่มแน่นอน
ต้องมีแน่นอน
ต้องมีแน่นอน แล้วเราก็พอเข้าโรงเรียนปุ๊บเราก็เอาไปไว้ในหลังห้องมีดเราก็ไว้ในหลังห้องมั่งอะไรมั่งก็ไว้ใน
ครับ
ก็มีนะตำรวจ
บางทีก็เอาไว้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีครั้งหนึ่งที่ตำรวจเข้าบุกค้นโรงเรียนอ่ะ วันนั้น
เล่าหน่อยพี่เล่าเหตุการณ์ในรั้วโรงเรียนหน่อย
วันนั้น ผมไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปวันนั้นตำรวจเข้า
ครับครับ ครับ
วันที่เข้าปีไหนนะปี38มั้ง
ปี38
38ป่ะปี 2ป่ะแค่ปี 2
38 เออที่ วันนั้นผมไม่
ที่ว่าวันสถาปนาอินใช่ไหม14
ยังไง
กุมภาที่ว่าอิน
ไม่รู้วันไหนอ่ะอยู่บางข้าวแล้วก็
โดนยิง
วันนั้นแหละ เราเอาปืนที่
แล้วตำรวจเข้ามาค้นโรงเรียนเรา
อ่อนเอาปืนเราไว้ไง
ครับ
วันนี้ออกเอาปืนโรงเรียนไงเพราะปืนที่ว่าอินออกเราไปโรงเรียนเสร็จไอ้เหี้ยตำรวจมาเต็มแล้วก็ของอ่ะไปอยู่ต้นกล้วยต้นหนึ่งหลังอ่ะตรงหลังตรง
ครับ
อ่า
หารอ่ะ พี่ของไปทิ้งมันเป็นกระบุงเลยทั้งมีดทั้งปืนโยนตรงนั้นหมดเลย เออเข้าคนโรงเรียนอ่ะค้นหมดเลยแต่ว่า
แล้วนั้นเราเป็นไงโรงเรียนเราตัวนั้นที่เขาตำรวจเขาเป็นคนเป็นไงพี่
ก็ไปจับเขาไม่ได้กับของจับแล้วแต่ตำรวจยึดแต่ของไปกับของกลางไปไง จับคนร้ายไม่ได้ของกลางไปเอาไปเยอะ
แต่วันนั้นที่จำได้นะแต่ผมยังไม่ได้เรียนนะปี 38อ่ะก็คือวันที่เข้าไปค้นอ่ะก็คือว่าวันนั้นอ่ะ14
ครับ
กุมภามั้ง ว่าอินโดนยิงตายแต่ไม่รู้ว่าพวกเรายิงหรือว่า เหตุยิงอะไรเราก็ไม่รู้แต่ตำรวจประชาชนเข้าไปค้นในโรงเรียนเรา
เขาต้องตีชื่อไปก่อนแล้ว
ใช่แล้วก็จะยึดมีดยึดปืนอะไรไป